ภูมิใจไทยต้องการแก้ปัญหาเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสวปูทางไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ตัวเองจะดูดสสบ้านใหญ่จากพรรคอื่นให้ได้มากที่สุดส่วนฝั่งพรรคส้มต้องการเสียงสว1 ใน 3ที่จะสนับสนุนการเปิดประตูไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งรวมทั้งมาตรา 1 และมาตรา 2 ที่เกี่ยวกับอธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงตอบสนองตัณหาของตัวเอง ล้วนๆท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความในใจ ของคนที่มีเจตนาที่จะ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็แก้หมวด 1 หมวด 2 ผมอยากให้คนที่ น่าสนใจและผมอยากจะให้ฟังมากๆมีอยู่ 2-3 คน คนหนึ่งคือคุณเนวินชิดชอบ คนที่สองคุณอนุทินชาญวีรกุล และคนที่สามคือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลท่านราชเลขา ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10อยากจะให้ตั้งใจฟังนิดหนึ่ง เพราะสิ่งที่ผมพูดไปนั้นไม่ใช่พูดโดยมโน มันเป็นคำพูดของคนที่ต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญในมาตราหมวดที่ 1 หมวดที่ 2 จริงๆเขาเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง บนเวทีสาธารณะ ในบรรดาผู้คนที่เข้าไปฟังซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ ไม่ต้องการที่จะให้ สถาบันกษัตริย์คงอยู่ในสถานภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ก็ มีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่เป็นไร เพิ่นวันนี้เนี่ยมีหลักฐานโจ่งแจ้ง ผมก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว 19 กันยายน 2568 ที่ห้องริมน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ 19 ปีการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และ ครบรอบ 5 ปีการชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวงของเยาวกลุ่มเยาวชน 19 กันยายน 2563 โดยการเสวนาเรื่อง 4 เดือนนี้ชี้ชะตาการเมืองไทย คือ 4 เดือนที่ พรรคภูมิใจไทยรับปากกับพรรคประชาชนว่าจะยุบสภา คนร่วมเข้าเสวนาคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่ง ในข้อเท็จจริงเป็นเจ้าของตัวจริงของพรรคประชาชน การตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนั้น อย่าไปฟังนายเท้ง ไม่มีความหมาย เพราะนายเท้งก็คือสุนัขรับใช้ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คนที่สองคือคุณณัชนนท์ไพโรจน์ อดีตแกนนำแนวร่วม ธรรมศาสตร์และผู้ต้องหาคดี อาญากฎหมายมาตรา 112 คนที่สามนายยิ่งชีพอัชชานนท์ ผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ซึ่ง <coughs> เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า iLaw นั้น ก็เป็นกลุ่มกฎหมายที่ไม่เอาสถาบันกษัตริย์เช่นกัน ในเวทีนี้น่าสนใจมากนายธนาธรเปิดเผยถึงเบื้องหลังการเมืองที่หลายคนสงสัย ซึ่งก็แสดงเห็นถึงจุดยืนของนายธนาธรกับพรรคประชาชน <coughs> ที่น่าตกใจในหลายเรื่องด้วยกัน ท่านผู้ชมตามผมมาครับ การเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ที่สำคัญการตัดสินใจพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีการจับมือกันระหว่างพรรคภูมิใจไทย ที่มีเสียงเพียง68เสียงซึ่งน้อยกว่าพรรคประชาชนพรรคอันดับหนึ่ง ที่มีเสียงสสมากถึง143เสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกุล การตัดสินใจดังกล่าวไม่เพียงสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญแต่ยังก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนและคำถามมากมาย ให้กับสังคมว่าการตัดสินใจดังกล่าวถูกมองว่าตั้งอยู่บนความเสี่ยงครั้งใหญ่เพราะก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่จะจินตนาการไม่ได้เลย ก็คือพรรคส้มหรือพรรคประชาชน ที่แสดงจุดยืนว่าเป็นพรรคปฏิปักษ์กษัตริย์นิยมหรือที่เขาเรียกว่า anti royalist จะสามารถ จับมือกับพรรคภูมิใจไทยที่แสดงตัวว่าเป็นพรรคนิยมสถาบันกษัตริย์หรือ royalist ได้ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยนั้นได้โหน เจ้าโหนสถาบันกษัตริย์มาตลอดเวลาในการต่อสู้ทางการเมือง มีการทำบันทึกข้อตกลงหรือที่เรียกว่า Memorandum of Agreement MOA ซึ่งมีรายละเอียดจำนวน 5 ข้อที่ผูกมัดเอาไว้ ข้อที่ 1 นายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ข้อ 2 ข้อ 3 เงื่อนไขจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และครม.ชุดใหม่ ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติโดยผูกเงื่อนเวลาให้ไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสส ข้อ 4 เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนจริงพรรคภูมิใจไทย ต้องไม่ดำเนินการใดๆวิธีการเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ข้อ 5 พรรคประชาชนยืนยันเป็นฝ่ายค้านต่อไปโดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี สรุปง่ายๆคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคส้มและพรรคประชาชนนั้นตั้งเป้าหมาย สูงสุดว่าต้องปลดล็อกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน รวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งพรรคส้มเห็นว่า เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของ ประเทศอย่างรุนแรง ท่านผู้ชมครับ ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าไม่ได้ ใส่สีเติมแต่งอะไรทั้งสิ้น เป็นเนื้อเนื้อทั้งสิ้น นายธนาธรเริ่มด้วยการสัมมนาด้วยการชี้ให้เห็นถึงเดิมพันครั้งสำคัญในการตัดสินใจทางการเมืองที่ผ่านมาว่า ประตูที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 นั้นประตูนี้มีประตูนี้ประตูเดียว คือการทำให้ได้เสียงสว1ใน3หรือประมาณ70เสียงจากสวทั้งหมด200เสียง ที่เป็นสวสีน้ำเงินกว่าค่อนโดยมากถึง138ถึง140เสียง ด้วยเหตุนี้นายธนาธรจึงกล่าวว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาไม่ได้วัดกันที่ความรู้ความสามารถหรือความดีงามในอดีตแต่วัด ที่ว่าใครจะนำไปสู่การเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มากกว่ากันธนาธรพูดอย่างนี้ครับ การตัดสินใจของพรรคประชาชนตั้งมั่นอยู่บนความเสี่ยงคือมันต้องมี take risk กันว่าประตูที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีประตูนี้ประตูเดียวจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง มันไม่มีประตูอื่นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญคุณต้องมีสว เลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ใช่เลือก ว่านายกรัฐมนตรีคนไหนเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากกว่ากันไม่ได้เลือกว่านายกรัฐมนตรีคนไหนในอดีตทำอะไรบ้าง ไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนว่ามีจริยธรรมคนไหนทุจริตหรือคอร์รัปชัน มันเลือกจากเหตุผลว่าใครจะนำไปสู่การเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ฐานคิดนี้ยึดมั่นว่าเราต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเรายืนตรงนี้ มันต้องตัดสินใจแบบนี้ ถ้ายืนตรงนี้มั่นนะฮะเพราะไม่มีกุญแจไม่ได้คุณไม่ได้เป็นคนถือกุญแจเขาเป็นคนถือกุญแจ ถามว่าในเมื่อคุณไม่ได้ถือกุญแจเขามีสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็มีสิ่งที่ต้องการมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกัน ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าการสร้างซอมบี้ทางการเมืองส้มผสมพันธุ์น้ำเงินในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการ แก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาพรมแดนไทยเขมรหรือปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ที่กัดกินประเทศไทยจนเน่าเฟะแต่เป็นการแก้ปัญหาตอบสนองตัณหาของตัวเอง ล้วนๆตอบสนองยังไง เรามาที่ฝั่งภูมิใจไทยต้องการแก้ปัญหาเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว ที่กำลังเป็นคดีความกันอยู่รวมไปถึงการปูทางไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ตัวเองจะดูดสสบ้านใหญ่จากพรรคอื่น ทั้งพรรคทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมรวมคะแนนเสียง ให้ได้มากที่สุด ส่วนฝั่งพรรคส้มต้องการเสียงสว1 ใน 3ที่จะสนับสนุนการเปิดประตูไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ซึ่งรวมทั้งมาตรา 1 และมาตรา 2 ที่เกี่ยวกับอธิปไตย และสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง รัฐธรรมนูญมาตรา 1 ระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ส่วนมาตรา 2 ระบุว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คุณธนาธรในการจัดกิจกรรมพูดครั้งนี้อย่างชัดเจนว่าเล่นการเมืองมา7 ปีไม่เคยมี อำนาจต่อรองทางการเมืองมากขนาดนี้มาก่อน ในเวทีดังกล่าวคุณธนาธรยังบอกว่าตั้งแต่เล่นการเมืองมา7 ปีย่างปีที่ 8 ไม่มีช่วงไหนที่ตัวเองจะมีอำนาจต่อรองทางการเมืองมากกว่าห้วงเวลานี้อีกแล้ว ดังนั้นต้องเสี่ยงคว้าโอกาสนี้ไว้ เขาพูดอย่างนี้ครับ ผมอยู่การเมืองมา7 ปีมันไม่มีวินาทีไหนที่เรามีอำนาจต่อรองทางการเมืองถึงขนาดนี้ได้เลย กุญแจมันแค่ไขครั้งเดียวถ้าผ่านกระบวนการนี้ มันไม่ผ่านสออีกถ้ายกมือรอบนี้ได้มันเปิดหีบแล้วกลับมาปิดไม่ได้อีกมันย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีทางเลือกที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จริงก็อยากจะฟังเหมือนกันเพราะผมมองไม่เห็น การใช้1 ใน 3ของสวมันแค่รอบนี้รอบเดียวไม่ต้องกลับมาอีก มันรอบเดียวเพราะว่าสว ที่ พรรคประชาชนหัวมานั้นก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่มากพอ ต้องพึ่งสวในสายสีน้ำเงินคือสายภูมิใจไทย ด้วยเหตุนี้ นายธนาธรจึงกล่าวว่า ขอปกป้องคดีหัวสวสีน้ำเงินและกรณีฮุบที่ดินของเขากระโดงที่เชื่อมโยงกับผู้บริหารที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของพรรค ภูมิใจไทยอย่างหน้าด้านๆและผมพูดได้ว่าบัดซบที่สุด อ้างว่ากรณีเขากระโดงถ้ามีความผิดจริงทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้องร้องเอาผิดธนาธรพูดอย่างนี้ครับ เขากระโดงเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่การรถไฟเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาตั้งนานแทบบังคับให้การรถไฟถ้ามันผิดจริงการรถไฟฟ้องไปนานแล้ว นี่ไม่ได้ฟ้องถ้าผิดจริงชาวบ้านแถวนั้นก็ผิดเหมือนกันหมดมันไม่ได้มีแปลงเดียว ท่านผู้ชมครับ ในข้อที่จริงแล้วเรื่องนี้เป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่ปี 2513 หรือ 54 ปีที่แล้ว จนกระทั่งมีการนำคดีสู่ศาลยุติธรรม ต่อสู้กันถึงศาลอุทธรณ์และฎีกาพร้อมกับมีคำพิพากษาเป็นที่สุดถึง 3 ฉบับ ประกอบด้วยคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4842-876/2560 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8027/2561 และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขแดงที่ 1112/2563 ซึ่งผลของคดีนั้นศาลท่านได้วินิจฉัยอย่างชัดเจนแจ้งว่า ที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟแผ่นดินสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีตอนแยกที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ กิโลเมตรที่ 375+650 นั้นเป็นส่วนหนึ่ง ของพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟ ต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี ลงวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2462 โดยเฉพาะคำพิพากษาฎีกาที่ 8027/2561 มีการระบุข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติว่า นี่คือคำพิพากษานะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2462 มีประกาศพระราชกำหนดเขตสร้างทางหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี ให้กรมรถไฟหลวงเริ่มลงมือตรวจและวางแนวรถไฟทางรถไฟอันแน่นอน ช่วงตั้งแต่นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปีนับจากประกาศ ที่ดินตามแผนที่ที่แสดงเขตที่ดินกรมรถไฟแผ่นดินสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีตอนแยกไปที่ย่อยศิลา ตำบลเขากระโดงบุรีรัมย์กิโลเมตรที่ 375 ถึง 650 เป็นส่วนหนึ่งของพระราชกำหนดเขตสร้างทางหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีวันที่ 8 พฤศจิกายน 2562 ผมเอารูปขึ้นดูนะฮะ ที่ล้อมกรอบสีแดงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากคำพิพากษาของสามศาลจนถึงปัจจุบัน จึงมีความพยายามจะเตะถ่วงการบังคับคดีและการปฏิบัติตามคำพิพากษาเท่านั้น ไม่ใช่ การที่การรถไฟไม่ฟ้องอย่างคุณธนาธรเหตุผลอย่างใดถือว่าเป็นการโกหก บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายกาจ ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของนายธนาธรเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมันทำให้นึกถึงคดีการบุกรุก ป่าสงวนแห่งชาติฝั่งป่าซ้ายแม่น้ำภาชีอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจแม่ของธนาธรนางชนาพร ชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจพี่สาวธนาธร รวมไปถึงธนาธรรวมกันแล้วกว่า 2,154 ไร่ ซึ่งชัดเจนว่าที่ดินดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรฝั่งป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีโดยกรมที่ดิน มีคำสั่งเพิกถอนนส.3 กไปแล้ว แม้ว่าศาลปกครองกลางพิพากษากรมที่ดินชดใช้ค่าเสียหาย แก่นายธนาธร 4.9 ล้านบาท แต่คดีอาญาฐานบุกรุกป่าสงวนยังไปไม่ถึงศาลยุติธรรมเสียที ทั้งที่อัยการตีสำนวนคืนมาที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่วนเรื่องการหลับตาฟอกขาวสวสีน้ำเงินหวังใช้เป็นบันได ไต่ไปแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้น คือการฮั้วการคัดเลือกสวที่คนเขารู้ทั้งบ้านทั้งเมืองว่าพรรคภูมิใจไทยอยู่เบื้องหลังในการจัดการเพื่อยึดองค์กรอิสระ ต่างๆให้อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเอง จนเรียกได้ว่าสามารถกดปุ่มได้ เพราะสวที่ตัวเองฮั้วเข้ามานั้นมีอยู่140กว่าเสียง ซึ่งคำพูดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วของธนาธรก็ยอมรับว่า สาเหตุที่โหวตให้อนุทินเป็นนายกนั้นเป้าประสงค์หลัก เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พรรคภูมิใจไทยสามารถสั่งการให้สว1ใน3จากทั้งหมด200คนเปิดไฟเขียวให้มีการแก้รัฐธรรมนูญได้ทั้งฉบับ โดยไม่ต้องสนใจว่าสวสีน้ำเงินเหล่านี้ได้มาจากขบวนการแบบอ้างยี่ซ่องโจรสมคบกันยึดอำนาจในองค์กรอิสระ ที่มีผลต่อการปกครองประเทศผ่านสภาสูงธนาธรพูดอย่างนี้ครับผมจะอ่านให้ฟังแบบคำต่อคำหัวสวนี่ยิ่งหนักใหญ่เลยใครเป็นรัฐบาลก็ไม่เกี่ยวข้องมาอยู่ที่กกต.รัฐบาลเกี่ยวอย่างเดียวคือคดีอาญาไม่ได้เกี่ยวการถอดถอนสวจะถอดถอนสวก็ต้องไป ใช้กลไกกกต.และถ้าคุณเชื่อว่ากลไกกกต.มันเป็นของเขาอยู่แล้ว แล้วใครเป็นรัฐบาลมันก็เป็นของเขาอยู่แล้วที่จะนำไปสู่การถอดถอนสวจริงๆแล้วจะล้มสวแล้วอะไรถ้าเขาถือกกต.อยู่แล้วถ้าคุณเชื่อแบบนั้นไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลเขาก็ถือว่ากกต.อยู่แล้ว คดีอาญาที่ต้องกระทำการผ่านกระบวนการ DSI กว่าจะจบโน่นจบนี่ดีไม่ดีสวหมดวาระไปแล้ว ไม่รู้คดี อาญาจะถึงศาลฎีกาหรือเปล่า